คุณผู้ชมครับใครนะฮะที่อยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์ อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วก็สามารถที่จะเริ่มต้นได้ง่าย ๆ เกี่ยวกับเทรนด์หรือว่าธุรกิจสุขภาพเนี่ยนะครับ ช่วงนี้ต้องตั้งใจฟังเราเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราสามารถใช้คำว่าเป็น เจ้าพ่อ ตัวพ่อแห่งวงการอาหารเสริม
อื้อฮือ
มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังกันนะครับ ซึ่งมีประสบการณ์มามากกว่า สี่สิบ ปีนะฮะขอต้อนรับคุณพีระภพหานไกรพงศ์ประธานกรรมการบริษัท Kenyaku ประเทศไทยจำกัดนะฮะหรือว่าคุณพีนั่นเองนะครับ สวัสดีครับคุณพีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับคุณพีครับ
ับ
สวัสดีค่
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้ขอน้องยายไหมเข้ามาคุยด้วยนะฮะ
ะ สวัสดีค่ะ
มาด้วยนะมาด้วยนะอ่
พี่พี่เป้สวัสดีค่
เออสวัสดีครับ
า
ะ
คือจริงๆเนี่ยถ้าคนที่อยู่ในแวดวงผลิตอาหารเสริม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นโรงงานก็ดี
อืม
หรือคนที่เป็นคนค้าคนขายอาหารเสริมจะรู้จัก Kenyaku นะฮะแต่สำหรับท่านผู้ชมที่อ้าวเราไม่ได้อยู่ในแวดวงนี้
ใช่
ผมอยากจะแนะนำ Kenyaku คืออะไรนะ Kenyaku คือบริษัทที่ผลิตยาอาหารเสริมเนี่ยคุณพี
อ่าใช่ครับ ถ้าเกิดจะให้พูดถึง Kenyaku คร่าวๆนะครับ เรา เราเป็นเอ่อครอบครัวเรากับเอ่อทางญี่ปุ่นเนี่ยเป็นการร่วมทุนกัน
อืม
อืม
นะครับ แล้วก็ก่อตั้งโรงงานเพื่อเอ่อผลิตยาให้กับโรงพยาบาลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
โอ
นะค้รับ
สี่สิบกว่าปี
โดยเราได้โน้ตฮาวนะครับจากเอ่อทางแล้วก็นวัตกรรมของญี่ปุ่นมานะ
ครับ
อืม
ครับ เพื่อเพื่อตอบสนองต่อเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อเข้าถึงได้ในราคาที่เราที่เอ่อ
อืม คน
คนไทยเข้าถึงได้นะครับ
อ่า
แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี่เองเราก็ได้มองเห็นถึงด้านสุขภาพนะครับ ที่เราก็เลยเริ่มที่จะก่อตั้งขยายโรงงานของเราขึ้นมาในส่วนของอาหารเสริม
อืม
อื
ครับ
อืมอ๋อแรกๆเนี่ยทำยา
ม
ทำยาผลิต
ค่ะ
เพื่อให้กับโรงพยาบาลใ
ยา
ใช่ครับ
ช้กันในโรงพยาบาลนั่นแหละ
อ่าใช่ครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะพูดถึงมาตรฐานนะครับว่าเอ่อเรามองเห็นถึงมาตรฐานของโรงงานยาเนี่ยฉะนั้นเราก็เลยหยิบยกเอ่อมาตรฐานของโรงงานยาเนี่ยมาประกอบ
อืม อืม
อืม
ใช้กับโรงงานอาหารเสริมของเราด้วยครับ
โอ
เพราะนั้นมาตร้ฐานคุณภาพ
ครับ
อ่าทุกๆคนที่จะได้รับนี่เหมือนกับเป็นมาตรฐานของการผลิตยาเลย
ใช่ครับ
โอ้โหกา
อืม
ดูแล
รันตีจากรางวัลต่างๆครับ
นี่
ถูก
ค่ะ
ใช่
นี่นี่
ต้องครับรางวัล
ไหมครับ
อันอันนี้อันนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง
ต่าง
ส่วนหนึ่ง
ของรางวัลใช่ไหมคะ
ๆเรียกว่าส่วนหนึ่งของรางวัลของเรื่องนวัตกรรมด้วยครับ แล้วก็จะมี
อืม
ครับ
เรื่องมาตรฐานต่างๆ คือรางวัลเอ่อมาตรฐานทั้งสองอย่างที่
นี่นี่ผม
นะยกตัวอย่าง
ไอโซ
ยกตัวอย่างนิดนึงอันนี้ Thailand Top เอส เอ็ม อี Award นี่จาก S เอส
อืม
เอ็ม อี Bank นะฮะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ยังมีนี่ จี เอ็ม พี
อืม
ค่ะ
นี่เป็น Certificate แบบอินเตอร์เลยนะฮะ
ครับ
อืม
แล้วก็นั้น ไอ โซ
ไอ โซ เก้าพันหนึ่ง
ไอโซอ
โอ้
ครับ
นี่นะฮะ
ืม
และมาตรฐานเรายังมีฮาลาลด้วยนะครับ
อืม
ในส่วนในปีนี้เองเนี่ยเราจะมองถึงเอ่อ จี เอ็ม พี Codex นะครับ ก็คือมาตรฐานไม่ใช่แค่มาตรฐานในประเทศละเราจะนำสู่เอ่อมาตรฐานระดับต่าง
อ๋อ
สากล
เอ่อสากลด้วย
โอ้
โอ
อืม
้
อืม
โอ้โหฟังแบบนี้ก็คือยิ่งใหญ่
เนอะ
สี่สิบ กว่าปีแล้ว
เออ
แล้วอย่างเราที่แบบเป็นคนที่อยากจะเริ่มต้นในการทำธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ย สามารถที่จะมาพูดง่ายๆคือมาเป็นลูกค้าหรือว่ามารบกวนให้ทางบริษัทเนี่ยคือผลิตได้ไหม
อ่าได้ครับ
คนทั่วไปได้ไหม
ถ้าถ้าจะให้พูดนะครับ เราเราถือว่าเราเป็น one stop service นะครับ
อ่
อืม
ก็คือเรียกว่ามาหาเราเนี่ยไม่ต้องไปที่ไหนละไม่ต้อง
า อืม
ครับ
ติดต่อที่อื่นละ
อืม
อืม
ค่ะ
ถ้ามามาถึงเนี่ยเราก็จะให้เรื่องด้านคำปรึกษานะครับแล้วก็
ครับ
อืม
จะมีในส่วนของพูดคุยด้านความต้องการ
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็เราจะมีเรื่องเอ่อก็เรียกว่าเอ่อตัวตัวอย่าง
อืม
อืม
ผลิตให้ดูนะครับแล้วก็
อา
พอพอพอจบเรื่องตัวอย่างแล้วเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องการขึ้นทะเบียนอย.แล้วเราก็จะรับให้ด้วย
อืม
อ๋อ
นะครับแล้วก็จะมีเรื่องออกแบบแพคเกจจิ้ง
ครับ อืม
แล้วก็สั่งผลิตต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็ขนส่งด้วยครับ
โอ
อ๋อ
ทุก้รูปแบบเราส่งให้หมดเลย
แล้วอย่างการตลาดล่ะคะ
อืม
ครับถ้าถ้าพูดถึงเนี่ยเราไม่แค่หยุดแค่ one stop service นะการตลาดเนี่ยถูกต้องครับเราให้ความสำคัญเรื่องนี้มากเลยซึ่งการตลาดเนี่ยเรามีช่องทางให้กับลูกค้านะครับคือเราจะสนับสนุนลูกค้าในส่วนของเอ่อการช่องทางการขาย
อืม
บรรยายสินค้าการการวางแผนการตลาดนะครับตลาดว่าช่องทาง
อืม ค่ะ
channel ต่างๆที่
ครับ
อยากจะให้ลูกค้าไปนะครับทั้งออนไลน์ออฟไลน์ on ground หรือช่องทางต่างประเทศและในประเทศเราก็สนับสนุนลูกค้าได้หมดเลยครับ
อืม
ครับเอ่อ
อืม
อืม
คุณพีอธิบายนิดหนึ่ง นี่คือที่โรงงานผลิตนะครับ ใช่ไหมครับ ในจอเนี่ยครับ
ใช่ครับอันนี้นี่จะเป็นส่วนของโรงงานผลิตอาหารเสริมนะครับเราก็จะมีรูปแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆพวกเม็ดเอ่อ
อ๋อ
blister pack ต่างๆที่จะเป็นพวก
อืม
แผงยาแผงนะครับแล้วก็จะ
อืม
อ๋อ
เป็นยาเม็ดแคปซูลยาผง
อืม
ค่ะ
พวกนี้นะครับ
ก็คือตามมาตรฐาน
ค่ะ
จี เอ็ม พี ไอโซ
ถูกต้องครับ
ใช่แล้วเดี๋ยว
เลย
ถูกต้อง
ขอกระซิบบอกนิดนึงได้ไหมจริงๆ
เออ
เขาเรียกอะไรแบรนด์ดังๆแต่อันนี้ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะคะ
เออ ๆๆ ๆ ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง
แบรนด์ดังๆก็คือมาเป็นลูกค้าเหมือนกันที่
ใช่ครับถ้า
อืม
นี่
เกิดเป็นแบรนด์ flagship ของทาง Kenyaku เองก็จะมีตัวนี้ครับ Go Origin D นะครับ
นี่
อ๋อค่ะเอ่ยชื่อได้ดีเลยค่ะ
อันนี้ครับ เอ่อครับก็ก็จะเป็นเอ่อเรียกว่า
อืม
นี่ใช่ไหมคะ
ยอดขายอันดับหนึ่งเอ่อต่อเนื่องมา
อ๋อ
สิบสอง ปีแล้วครับ
อ
อันนี้คืออะไรครับ
ืม นี่ สิบสอง ปี
อา ๆ ๆ ลอง ลองดูอา
จะเป็นสูตรตำรับที่บำรุงเอ่อภูมิ
ค่ะ
ร่างกายนะครับ
เสริมภูมิ อย่าง
ภูมิคุ้มกัน
ใช่
เงี้ยเหรอครับ
อื
ใช่ครับ
อ่าคือย้ำว่า
ม
ว่าอันนี้ Kenyaku ผลิต
ผลิต
ใช่
แต่ว่าไม่ใช่ผลิตแล้วมาขายเอง
ผลิตให้นะ
อ่า
เพียงแต่ว่ามีคนที่เขาอยากผลิตอาหารเสริม
ใช่ครับ
มาจ้าง Kenyaku ผลิต แล้วเขาก็ไปทำตลาดเอง
อา
ถูกต้องครับ
แล้วก็ทำมาเป็น สิบ ปี แล้วก็ชื่อเสียงโด่งดัง ใช่ไหมอันนี้เรายกตัวอย่าง
ถูกต้องครับอันนี้ยอดขายดีต่อเนื่องมา สิบสองปีเลยครับ
อืม
อืมค่ะที่นี่
อ่า แล้วมีอะไรอีกนะครับ
อ่าฮะ
อ่า เดี๋ยวเราลอง ลองดูกันหน่อยว่า
แล้วก็จะม
ว่าทำอะไรบ้าง
ี
ได้ค่ะ
ไฟเอ่อไฟบ็อกซ์ตัวนี้นะครับอ่านี่ครับอ่า
อาเดี๋ยวเรายืนได้เลยครับอา
โอเคค่ะ
อ่าตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อในส่วนของเปิดตัววันแรก
ๆอืม
ค่ะ
เอ่อขายได้ไปถึง สี่หมื่น ซองแล้วก็ยังมียอด
อืมเดี๋ยวขอดู
โอ้โฮ เ
จอง
ได้ไหมคะ
ป็นไฟเบอร์เหรอครับ?
ต่อเนื่อง ครับเป็น
อ
อ๋อ
ไฟเบอร์ผัก สิบืเอ็ดชนิดแล้วก็ผลไม้
ม
สิบเอ็ด ชนิดเช่น
อืม
นี่แหละค่ะ และอย่างไลน์นะคะที่เราขึ้นให้ที่หน้าจอนี้นะคะอย่างคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์หรือว่าวันหนึ่งมี
อืม
อา
ความฝัน
ใช่ครับ
แล้วก็อยากจะได้จริงๆเราสามารถระบุสเปคได้
อ่าได้ครับมาพูดคุยถึงความต้องการได้เลยครับ
อยากเพิ่มนี้นิดนึงเพิ่มนู้นหน่อยนึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับเพราะเพราะทาง Kenyaku เองเรามี เอ่อเภสัชกรที่เป็นทีมวิจัยและพัฒนา
ด้วย
อืม
ที่คอยที่เชี่ยวชาญในเรื่องเอ่อเอ่อวัตถุดิบนวัตกรรม
ค่ะ
อ๋
ต่างๆ
ค่ะ
อ
ที่จะคอย support ลูกค้าในความต้องการหรือเทรนด์การตลาดต่างๆ
อืม
ที่ต้องการว่าเราเราต้องการตัวไหนอะไรเราเราจะมีมีทีมที่ให้
ค่ะ
อืม
ความปรึกษา
คอยวิจัยพัฒนาให้คำปรึกษา
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ด้วย
ครับ
ไลน์นะคะก็คือ
นะครับ
at นะคะคุณผู้ชมค่ะ at นะคะ K E N นะคะ Y A K U นะคะ แอดเข้าไปสอบถามกันได้เลย
อืม
ได้เลยครับเรา
ทีนี้ส่วนผสมหลักๆ เห็นบอกว่ามีส่วนผสมหนึ่งที่ถือว่าแบบเฮ้ยเป็นตัวแบบโดดเด่นเลยของบริษัท
อืมครับผมก็เราถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับ ถ้าเกิดจะเอ่ยชื่อสารสกัดตัวเนี้ยทุกคนก็ทุกท่านก็น่าจะรู้จักกันนะครับ ก็จะเป็นเอ่อโสมนะ
ค่ะ อ
อืม
ครับอันนี้ก็จะเป็นโสมไอตัวนี้จะเป็นโสมนะครับ
ืม
อืม
เอ่อก็คือรูปร่างเขาก็จะคล้ายๆคนนะเขาเรียกว่าเอ่อโสมคน ถ้าเกิดจะพูดก็เหยียนเซินกันเป็นภาษาจีน
อ๋อ
ก็โสมตัวนี้ครับประวัติมาก็คือคุณคุณปู่ท่านนะครับเอ่อเป็นบุคคลแรก ๆ ที่เรียกว่าอยู่ในวงการแรก ๆ ที่นำเข้าพวกสารสกัดที่ได้มาจากโสมตัวนี้นะครับ
ค่ะ
อืม
มาวิจัยและพัฒนา ตอนแรกเนี่ยท่านคิดว่าจะนำมาเป็นยาครับ
อืม
แต่พอวิจัยวิจัยวิจัยได้ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยก็คือเอ่อในส่วนของ ginsenoside เนี่ยที่มี อาร์ จี ต่อ อาร์ บี อ่ะที่มันเอ่อสมดุลกันปรับดุลปรับมาใช้เนี่ยสามารถนำมาใช้ต่ออาหารเสริมได้
อืม อืม
ก็เลยนำมาปรับสูตรเข้าสู่สูตรตำรับ
อ๋อ
แล้วก็ป้อนให้สู่ลูกค้าก็จะเป็นตัวคอลลาเจน
อืม อ๋อ
ก็กลายเป็นอาหารเสริม
ดีตัวนี้ ถูกต้องครับ
ตัวเน้น
ก็คือเป็นเทรนด์เข้ามาเลยว่าบำรุงภูมิ
อ๋อ
ครับนี่อย่างนี้นะ
ครับ
เออ
ฮะ คือเวลาการผลิตเดี๋ยวผมนิดนึง คือเขาไม่ได้เอาโสมมาแล้วก็ไปใส่ในอาหารเสริมเลยนะ
สกัดมา
อืม
นี่นี่คือสกัดแล้ว
อ่าครับก็
ค่ะ
ใช่ไหม
จะเป็นรูปแบบผงแบบนี้ครับ
ต้องสกัดมา อืม
แล้วแล้วโสมของทางบริษัทเนี่ยต่างจากโสมทั่วๆไปยังไงบ้างอะฮะ
อ่ะคือโสมของทางเราเนี่ยครับก็อย่างที่กล่าวไปว่าคุณปู่ท่านมีเราวิจัยและพัฒนามา
เออ
อืม
เครดิตเราวิจัยออกมาเนี่ยได้ผลในเรื่องของ ginsenoside
อืม
อืม
และค่า ginsenoside ที่ดีเนี่ยก็คือจะต้องมี อาร์ จี ต่อ อาร์ บี ที่สมดุลกัน
อืม
มันจะถึงได้ผลต่อเอ่อเอ่อพวกเราชาว
อืม
ร่างกายเอาไปใช้ประโยชน์
เอ่อชาวไทยได้เข้าได้ดีที่สุดครับ
ถ้าอันไหนมัน มันโดดกว่ากันมันก็อาจจะเป็น
เอ่อมันอาจจะมีฤทธิ์ที่มันไม่สมดุล
อ๋
ไม่
ครับ
อ
สมดุล
อืม
อ
ืมเพราะฉะนั้น
อืม
ไม่ใช่ว่าสักแต่ใส่โสมนะ มันต้องสาร
อ่าถูกครับ
ใช่
สกัดต้องเท่าเทียมกันนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ในหลอดนี้คือสารสกัดที่บอกที่คุณพีบอกว่าเท่าเท่ากันเลย
ใช่ครับเอ่อเป็น
ใช่ไหม
อาร์ จี ต่อ อาร์บี
ต่อ อาร์บี
ที่มีความสมดุลกันครับ
อ่
อืม
ครับ
า ช่วยอะไรบ้างฮะ
ถ้าถ้าตัวโสมล่ะครับ
อ่า
อ่าตัวโสมนี่ก็บำรุงภูมิ
เอ้ยเอา
ร่างกายครับอายุ
ภูมิคุ้มกัน
ไปมาเอามือมา
วัฒนะ
กรอกกรอก
กอกันเลย
เขาเอาสกัดแล้วไปผลิตเป็นอาหารเสริม
อ๋อ
เออ
ไม่ใช่มาทานนู่นนี่เออ
เอ้ยอันนี้หัวเชื้อเลยนะผู้ชม
เออ
เนี่ยหัวเชื้อ
แต่จะผลิตยังไงนี่ต้องมาปรึกษาไง
นอกจาก อ่าใช่ไหมนอก
ต้องปรึกษาก่อนนะครับ
ใช่ไหมเออ
นอกจากสารสกัด
กินเพียวก็
ที่จะแบบดีแล้วคุณผู้ชมค่ะเห็นเขาบอกว่ากรรมวิธีในการผลิตยาที่นี่คือแบบ คือต้องใช้คำว่าเป็นเลิศ
อืม
ครับ
เออมันโดดเด่นยังไงคะ
กรรมวิธีการผลิตของเราคือเราเน้นเรื่องมาตรฐานครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ถ้าเกิดว่า มาตรฐานเราไม่ได้ แล้วก็การผลิตที่ไม่ไม่มีการวิเคราะห์ตัวตัวสำคัญยาสำคัญต่างๆเนี่ย
อืม
อืม
ก็ถือว่าเอ่อกระบวนการมันผิดพลาดฉะนั้นทุกขั้นตอนมีการ
อืม
อืม
ตรวจสอบ
อืม
ทุกขั้นตอนมีเภสัชเข้าไปจับหมดครับ
อืม อืม
อืม
อืมนะ
ค่ะ
ครับผม
อ่ายังมีอีกหนึ่งนวัตกรรม ซึ่งถือว่าเป็นโนว์ฮาว
นะ
อืม
ของญี่ปุ่นเลย เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยตอนแรกที่ทำบริษัทคือทางไทยนะฮะคุณคือครอบครัวคุณพี
ค่ะ
กับญี่ปุ่นร่วม
อืม
ครับครับผม
ทุนกัน
ก็จะมีนวัตกรรมที่เราได้เอ่อนวัตกรรมจากญี่ปุ่นนะครับก็จะมีเรื่องการเคลือบเจ็ดชั้นนะครับ
อืม
เออ
คือ คือยังไงอะคะ
ก็
เคลือบ
เคลือบเจ็ด
อืม
เจ็ดชั้น
ชั้น
ก็คือในกลุ่มของวิตามินนะครับเราเราไม่สามารถเขาเรียกว่าเอาเกลือเกลือแร่หรือแร่ธาตุเนี่ยไปผสมกับวิตามินได้โดยตรง
อืม
อืม
มันจะเกิดความไม่คงสภาพ ฉะนั้น
อ๋อ
เราก็จับมันแยกมาเป็นชั้นๆ ก็คือเราก็จะมีการเคลือบเจ็ดชั้น
ค่ะ
ก็คือเม็ด
อืม
core ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มวิตามินถูกไหมฮะแล้วก็จะมีเคลือบเอ่อ shellac แล้วก็เคลือบ coat coating นะครับ
อืม
อืม
แล้วพอชั้นที่สามนี่ก็เราก็จะเป็นเรื่องของ mineral กับเอ่อพวก
แร่ธาตุ
ferrous อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
อา
แล้วก็จะมีการเคลือบด้วย subcoat อีกทีหนึ่ง แล้วก็จะเป็นพวก smoothing แล้วก็เป็นเคลือบน้ำตาล sugar แล้วก็
อื
polishing เพื่อความสวยงามอีกทีหนึ่งครับ
ม คือเพื่อให้ประโยชน์ที่เราได้รับจากวิตามินแร่ธาตุเนี่ยมันสูงสุด
อืม
เออมันไม่ มันเกิด
มัน มันยังคง
มัน
การทรงคง
คงอยู่
คงสภาพไว้
สภาพใช่ครับใช่
อืม
มันจึงสามารถที่จะเราไปใช้
ครับ
ร่างกายเราไปใช้ประโยชน์ได้แบบเต็มที่อ้อ
ดูดซับได้ใช่ครับเต็มที่ถูกต้องครับ
อ๋อไม่ใช่ว่าเราจะเอามาผสมกันแล้วทำเป็น
ค่ะ
อา
เม็ดแล้วกินเลย คือบางทีเนี่ยมันเป็นเกลือ
ใช่ใช่
มันมัน
แร่วิตามินก็จริงแต่คงสภาพมัน
มัน รูปแบบของมันอะ
มันไม่อยู่
ใช่ใช่ครับ
อืม
ถ้าเกิดไปกับเอ่อเอ่อธาตุเหล็กนะครับมันจะ
อา
ค่ะ
คงสภาพไม่ได้
อ๋อนี่นี่นี่ลักษณะแบบนี้นี่นี่นี่ที่เป็นลักษณะของการเคลือบเจ็ดชั้น
ซึ่งตอนนี้ อ๋อ คือถ้าชั้นเดียวมันก็อาจจะแบบเหมือนคุณค่าทางสารอาหารก็อาจจะหายไป
ใช่
อ่าครับมันไม่คงสภาพซะมากกว่าครับ
นะ ซึ่งตอนนี้นะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าใครที่สนใจที่อยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ
อืม
อยากจะมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองนะคะ วันนี้อยากจะประสบความสำเร็จในการแบบว่าร่ำรวยจากการทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของแบรนด์ต่างๆ คือวันนี้ไหนๆก็บริษัทที่เป็นตัวพ่อมาแล้วนะคะที่มีประสบการณ์มากว่า สี่สิบ กว่าปี นั่นก็คือบริษัท
อา
Kenyaku มาที่นี่แล้ว มีโปรโมชั่นมาฝากสำหรับคนที่อยากจะทำผลิตภัณฑ์ด้วยใช่ไหมคะ
อ่ามีครับมีก็ตอนนี้นะครับถ้าพูดถึงเทรนด์อ่าสารสกัดตอนนี้ก็ไม่พ้นเอ่อตัวตัวพวกโปรไบโอติกนะครับงั้น
ค่ะ อื
อ๋อ
ม
กันเอ่อโปรที่ผมจะให้วันนี้ก็จะเป็นถ้าเอ่อทุกท่านสิบท่านแรกนะครับที่สนใจจะเข้ามาติดต่อเรานะครับเอ่อสูตรเอ่อโปรไบโอติกนะครับแล้วก็สูตรเอ่อเสริมภูมินะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับเรามีส่วนลดให้ หนึ่งแสนบาทนะครับ
อ
อื
ื
ม
หนึ่งแสน
ม
หนึ่ง
บาท
หนึ่งแสนบาทครับ
แสนบาท
ลดให้เลย
ใช่ครับ
ย้ำเลยนะว่าสนใจนะคะที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องของโปรไบโอติกนะคะ สารสกัด สารสกัด สิบ สายพันธุ์นะคะ ปรับสมดุลในเรื่องของลำไส้นะคะ
เออ
เสริมภูมินะคะ เสริมสูตรต่างๆนะคะ เพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็ยังมีเบต้า เบต้ากลูแคนด้วยนะคะ รวมถึงวิตามินต่างๆที่ใส่เข้าไป
อา อ้อ
วันนี้สนใจนะคะ
อืม
สิบ สายนะคะ ที่โทรเข้ามาเบอร์โทรศัพท์นะคะ ขึ้นให้ด้านหน้าจอนะคะ ศูนย์ หก สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หก สอง และ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก สอง แปด เก้า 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 นะคะ
เก้าเจ็ดสี่หกหกสอง ถูกเหรอฮะ
หกหกสองสองครับ
หกหกสอง
อ๋อหกหกสอง
อ่า
อ๋อ
สอง
หกหกสอง
สอง
โอเค
นะฮะ
หรือช่องทางออนไลน์
ค่ะ
อ่า
นะครับ Facebook แล้วก็ ไลน์ Kenyaku ได้นะครับ ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
อ๋อ
อืมเอ๊ะ
นี่แหละค่ะ
นอกจาก
จำนวนจำนวนมากน้อยนี่ยังไงอะฮะเพราะว่า
อ่า ครับ
อ๋อ
บางคนทุนมากทุนน้อย
เข้า
อืม
ต่างกันนะคุณพีนะ
มาปรึกษาได้เลยครับเข้ามาปรึกษาได้เลย
ได้เลย
เข้ามาปรึกษาก่อน เรายินดีเอ่อตอบโจทย์ต่อความต้องการของลูกค้า
เออ
อืม
ทุกท่านครับ
เออเพราะบางทีบางคนเนี่ยอยากจะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์มีแบรนด์ตัวเองแต่เงินทุนมีจำนวนจำกัด
ใช่ครับ
อืม
อ่าตรงนี้ก็ปรึกษา
ใช่ครับเพราะเราเรามีความเอ่อมีเอ่อทีมการตลาดที่ค่อยให้คำปรึกษาเรื่อง
ก็ปรึกษาได้ ครับ
งบประมาณก็ด้วยเรื่องทุนก็ด้วยเรื่องการแผนการขายแผนการ
อืมอืมอืม
อืม
ตลาดเรามีให้ครบทุกด้านครับ
อ่าแต่ฟังอย่างนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของโปรไบโอติกที่หลายคนสนใจ
โอเค
ค่ะ
นะแต่ถ้าผมสนใจตัวอื่นๆก็มาปรึกษาได้ด้วยเช่นเดียวกันมีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะ
เข้ามาปรึกษาได้
โอ้
ใช่ครับใช่มีเหมือนกันนะ
ยดีเลย อยาก
มี
ครับ
รู้อ่ะไม่ถามหน่อยคุณพี่ค่ะตอนนี้แบบเทรนด์อะไรที่แบบเราแบบควรที่จะสนใจดีหรือว่าที่แบบ
ส่วนลดพิเศษด้วย
อืม
เฮ้ยทำอันนี้แล้วต้องเปรี้ยงต้องปัง
เนี่ยอย่างสาวๆอ่ะอย่างสาวๆในความสวยความงามอะไรอย่างเงี้ย
ถ้า ถ้าพูดถ้าพูดถึงเทรนด์นะครับเทรนด์ตอนนี้ก็คงไม่พ้นนะครับภาวะเอ่อโควิดช่วงนี้
เออ
อืม
อ่า
อ่า
ก็การบำรุง
ภูมิคุ้มกัน
เอ่อภูมิคุ้มกันบำรุง
อืม
อืม
ปอดเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องบำรุง
อ๋อเออเออเออเนาะ
นะครับอย่างเอ่อ
เออเออ
พวกเบต้ากลูแคนอะไรพวกเนี้ยนะ
แล้วแล้วมีไหมฮะมีแบบสูตรบำรุงปอดไหมเพราะว่าช่วงโควิดนี่อาหารเสริมจากจีนที่เขาบอกว่าบำรุงปอดขายดีมาก
เออ
<laughs> ก็มีมีนะครับเข้ามาปรึกษาได้เลยมีนะครับมีครับแล้วก็อย่างพวกเอ่อวีแกนนะครับพวก
อ๋อมีเหมือนกันนะ อ่า
อืม
ทานพืช
อืม
อืม
นะครับตัวนี้เขาต้องการเขาไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ยเขา
อืม
อืมอืม
ต้องการเขาเรียกว่าต้องการโปรตีนจากพืชฉะนั้นเราก็จะมีโปรตีนจากพืชให้
อืม อ๋อนี่ไง
นะครับ
ค่ะ
ครบวงจร
แล้วก็
one stop service
อืมอืมอืม
ใช่ใช่
อย่างที่บอก
และที่สำคัญก็คือมีทีมนักวิจัยเป็นของเราเองด้วย
ถูกต้องครับทีม
อืม
อืม
วิจัยที่เป็นเภสัชของเรานะครับคอยวิจัยและพัฒนาสูตรต่างๆสูตรตำรับต่างๆนะครับซึ่งมีความเชี่ยวชาญในการเอ่อเอ่อเฟ้นหา
อืม
ค่ะ
เอ่อสารสกัดต่างๆที่มีเอ่อเทคโนโลยีสมัยใหม่
อืม ครับ
อืม
เข้ามาประกอบใช้นะครับในนวัตกรรม
เออ
อืม
เออเห็นว่าสารสกัดนี่ต้องการในประเทศก็ได้หรือว่าอยากจะได้สเปคสูงจากต่างประเทศก็แจ้งได้เหมือนกัน
ก็ก็ได้ครับเมื่อเราตอบโจทย์ตามความต้องการของเราได้หมดเลยครับเราเราเคยนำเข้าสารสกัดต่างๆจากเอ่อเรียกว่าจากเยอรมัน
อืม อ่า
อือหือ
จากเอ่ออเมริกาหรือทางในเอเชียเราก็นำเข้ามาแล้ว
อืม
ค่ะรายเล็ก
นะครับ
อืม
รายใหญ่อะไรคือเข้ามาปรึกษาได้หมดนะ
อืม
ได้หมดเลยครับ
คุณผู้ชมค่ะ
ครับผม
อ่าสุดท้ายแล้วคุณพีขาฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
จริงๆก็ว่าถ้าเอ่อเอ่อทุกท่านที่สนใจอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับอยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองเราพร้อมที่จะเอ่อเอ่อสร้างความเชื่อมั่นให้ท่านนะครับแล้วก็เราพร้อมที่จะให้คำปรึกษาด้านการตลาดนะครับ
อืม
ก็ปรึกษาเราเข้ามาได้ครับที่ Kenyaku
สร้างความสำเร็จไปด้วยกัน
สร้างความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ
นะครับอืม
ย้ำนะคะสิบ สิบท่านแรกที่โทรเข้ามานะคะเบอร์โทรที่ขึ้นให้ด้านหน้าจอนี้หรือว่า add ไลน์นะคะ Kenyaku นะคะวันนี้นะคะรับไปเลยนะคะสำหรับส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะคะในการสูตรของโปรไบโอติกก็ดีสารสกัดนะคะสิบสายพันธุ์ปรับสมดุลต่างๆในลำไส้มีวิตามินมีเสริมภูมิด้วยเอาเป็นว่าโทรและ add ไลน์มาเลยดีกว่าสิบสายแรกเท่านั้นลดเยอะมากเลย
อืม
ครับ
นะคะแล้ววันนี้ตัวพ่อมาเองนะคุณผู้ชมค่ะสี่สิบกว่าปีในวงการยาแล้วก็วงการอาหารเสริมบอกเลย
อืม
<laughs> เป็นไง
นะ
คุณพีเขินเลย
เขินแล้วครับเขินแล้วครับ
หรือสนใจรุ่นอื่นๆสนใจรุ่นอื่นๆสารสกัดอื่นๆอะไรยังไงเรามีราคาพิเศษมอบให้ด้วยเช่น
ค่ะ
มีเหมือนกันเช่นกันครับผม
เดียวกัน นะครับ
ครับขอบคุณนะครับคุณพีคร
ครับขอบ ยินดีครับ
ขอบคุณค่
ขอบพระคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะ
ครับ
ผม
Kenyaku นะฮะ